สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับศุกร์ที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ดูโปรแกรมกันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าฟุตบอลในคืนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเอ่อเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้หนึ่งคู่นะบราซิลเจอกับเอกวาดอร์แต่ว่าคู่นี้มันจะเล่น เจ็ดโมงครึ่ง ของวันพรุ่งนี้หมายถึงว่าก็คือเลยค่ำคืนนี้ไปแล้วนะครับก็จะมาประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะของวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนแต่ว่าก็สามารถที่จะ วางเดิมพันกันได้แล้วนะในตอนนี้เพราะว่าเลทเนี่ยเปิดให้ได้เชียร์กันแล้วนะครับส่วนพวกที่เตะในช่วงตอนกลางคืนนะฟุตบอลอุรุกวัยนะครับมีฟุตบอลบราซิลฟุตบอลโปแลนด์อะไรเนี่ยลีกล่างๆนะลีกรองๆอยู่นะฟุตบอลฟินแลนด์ มีให้เลือกลุ้นอยู่นะครับแล้วก็เกมกระชับมิตรทีมชาตินะครับคืนนี้ก็ยังมีอีกเพียบเลยทุกคนนะครับฟินแลนด์เอสโตเนีย เอ่อมอลตากับโคโซโวนะฮะ เช็ก สาธารณรัฐมาซิโดเนียตอนเหนือนะฮะมาซิโดเนียหรือเปล่าเข้าใจแบบนี้เนาะเจอกับคาซัคสถานแล้วก็มีคู่ใหญ่ด้วยนะครับ สเปนเจอกับโปรตุเกสนะฮะฮังการีกับไซปรัสมูกาเฟโรกับไอซ์แลนด์อิตาลีกับสาธารณรัฐเช็กแล้วก็มี สโลวีเนียเจอกับ ยิบรอลตานะครับอ่ะฟุตบอลอุ่นเครื่องของทีมชาติเยอะนะครับเพราะว่าในยุโรปเดี๋ยวเขาจะมียูโรนะครับเดี๋ยวเขาจะมียูโรนะสักประมาณกลางเดือนนี้นะครับนี่ก็ใกล้แล้ว อ่ะทีนี้มาดูคู่นี้ดีกว่านะครับผมเลือกสเปนกับโปรตุเกสมาเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนกันแล้วกันนะครับเช็ค rate กันหน่อย rate เปิดมาเนี่ยโอ้สูสีนะมีสเปนต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่งแล้วจ่ายดีด้วยนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าสาม ตัวแดงนะครับได้เต็มนะครับแล้วก็มี rate ราคาเสมอด้วยนะถ้าเชียร์สเปนจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ถ้าเชียร์โปรตุเกสจะจ่ายลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตัวแดงนะครับแล้วก็อีก rate หนึ่งก็คือสเปนต่อครึ่งลูกนะจ่ายฝั่งสเปนอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ตัวแดงนะครับได้เต็มนะครับส่วนถ้าโปรตุเกสจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า แม่ทำไมไป เททางฝั่งสเปน นิดๆนะถ้าถ้าพูดถึงแบบนี้นะครับ rate ที่เปิดมานะครับแล้วก็สกอร์สูงเปิดมาสาม rate นะครับมีสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกนะครับสกอร์สูงนะครับอ่ะ ชอบไหมถ้าชอบก็ลอง อ่า เดิมพันได้นะเพราะว่ามันก็เป็นบอลอุ่นเครื่องนะบางทีอาจจะมีโอกาสยิงกันเยอะก็ได้นะนะก็ลองดูนะครับแล้วก็นี่ครับตัว rate จ่ายมันก็มีความแตกต่างกันไปนะครับก็อยู่ที่ว่า จะเลือกแบบไหนนะอย่างสองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยนะ rate จ่ายสกอร์สูงก็ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนสกอร์ต่ำก็ลบ ศูนย์จุดเก้าหก ตัวแดงอะไรเงี้ยแล้วก็สองลูกครึ่งอันนี้ยิงยิงรวมกันสามประตูเนี่ย เป็นสกอร์สูงเลยนะครับจ่ายดีด้วยนะครับลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวแดงเหมือนแบบว่ามาล่อนะครับ <laughs> มามาล่อมาชวนให้ให้เชียร์เหลือเกินนะครับสำหรับ rate เนี้ยนะฮะอ่ะแล้วก็เชียร์สเปนชนะเก้าสิบนาทีจ่าย สองจุดสามเจ็ด เชียร์โปรตุเกสชนะจ่าย สองจุดเก้าห้า แล้วก็มุมเสมอจ่าย สามจุดหนึ่งห้า นะครับแล้วก็ผลการแข่งขันจบเลขคี่นะครับ จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จบเลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดงนะครับ ส่วนครึ่งแรกก็มีเปิดให้ได้ลุ้นเหมือนกันทุกคน ก็จะมีราคาเสมอนะจ่ายสเปน ศูนย์จุดเจ็ดหก จ่ายโปรตุเกสลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ตัวแดง แล้วก็เรทที่สเปนต่อปอนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ สเปนต่อปอนะครับเนี่ยฮะเสมอครบครึ่งเนี่ยจ่ายฝั่งสเปนอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหกเก้า ตัวแดงนะครับ ส่วนโปรตุเกสนะครับจ่าย ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับนี่คือครึ่งแรกนะ แล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกมี หนึ่ง ประตูนะครับหนึ่งลูกจ่ายดีด้วยนะครับลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ก็ขอให้ต้องต้องยิงรวมกัน สอง ประตูได้เฮนะครับ แล้วก็มีสกอร์สูงครึ่งควบลูกด้วยนะครับอ่ะมีสักหนึ่งประตูก็ก็ได้เฮละสำหรับสกอร์สูงอาจจะได้เฮไม่เต็มแต่ก็ยังก็ยังได้ยิ้มนะครับแล้วก็เชียร์สเปนชนะนะครับในครึ่งแรกเนี่ยจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ เชียร์โปรตุเกสจ่าย สามจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็เสมอเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ทุกคน คู่นี้จะเริ่มคิกออฟในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะเป็นการลองทีมก่อนจะเข้าสู่ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับทีนี้นะครับมันก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะถ้าเกิด ลองทีมแบบนี้นะครับจะจัดหนักจัดเต็มกันแค่ไหนแล้วจากเรทที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับเอียงไปทางฝั่งสเปนแบบนี้เนี่ยนะคิดว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมมองว่าสเปนน่าจะยังมีดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยนะนะผมผมยังเชื่อว่าสเปนน่าจะเบียดได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบนะครับอย่างเนี่ยสเปนต่อปอหรือแม้แต่ต่อครึ่งครึ่งลูกบังคับชนะเนี่ยจ่ายดีจ่ายเต็มแบบนี้นะครับผมว่าก็ยังน่าลุ้นน่าจะตามเชียร์สเปนอยู่ ทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนนี้เกมกระชับมิตรทีมชาติให้เลือกเชียร์กระทิงดุสเปนนะฮะจะเป็น ตัวพาเฮให้กับทุกคนได้ ยิ้มกว้างๆเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ และอย่าลืมทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียจะกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ